หน้าที่ สามสิบห้า บทที่ ห้า หน้าที่ สามสิบหก ฉันเรียนรู้เรื่องราวของดาวดวงนี้มากขึ้นทุกวันรู้ถึงการที่เจ้าชายน้อยต้องจากมันมารู้ถึงการเดินทางความรู้เหล่านี้ค่อยมาปฏิปต่อกันอย่างช้าๆแล้วแต่ว่าความคิดจะชักนำไปสำหรับในวันที่สามฉันได้ทราบเรื่องงอเศร้าเกี่ยวกับต้นไทรครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากลูกแกะอีกเช่นกันเพราะว่าในทันใดเจ้าชายน้อยได้ถามฉันด้วยท่าทางสงสัยเต็มทีจริงหรือที่ว่าลูกแกะมันกินต้นผักหนามจริงทีเดียวโอ้ฉันดีใจจังเลยฉันไม่เข้าใจว่าที่แกมันกินต้นผักหนามนั้นสำคัญอย่างไรแต่เจ้าชายน้อยเสริมขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นมันก็กินต้นไทรด้วยนะสิฉันรีบตั้งข้อสังเกตขึ้นว่าต้นไทรนั้นไม่ได้เหมือนต้นผักหนามหากแต่เป็นต้นไม้ใหญ่ราวกับวัดถึงแม้จะเกณฑ์เอาช้างมาโขลงหนึ่ง ก็คงไม่สามารถกินเจ้าต้นไม้ชนิดนี้หมดต้นได้การพูดถึงช้างทั้งโขลงทำให้เจ้าชายน้อยหัวเราะชอบใจ เห็นถ้าจะต้องให้ช้างมันยืนต่อตัวกันหน้าที่สามสิบเจ็ดแต่เขาก็หวนกลับมาพูดเรื่องเดิมอย่างฉลาดว่าเจ้าต้นไทรนี่ก่อนมันจะโตมันก็จะต้องเริ่มจากต้นเล็กๆก่อนใช่ไหม ถูกทีเดียวแต่ทำไมเธอถึงอยากให้แกะของเธอกินต้นไม้ชนิดนี้ด้วยเล่าเขาตอบฉันว่าไม่เห็นน่าถามเลยเขาพูดเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนแล้วฉันจึงต้องใช้สติปัญญาหน้าที่สามสิบแปดความคิดเพื่อเข้าใจปัญหานี้เอาเองคงจะเป็นอย่างนี้แน่ว่าบนดาวที่เจ้าชายน้อยอาศัยอยู่นั้น ก็มีลักษณะคล้ายกับดาวอื่นคือมีทั้งหญ้าที่ดีและหญ้าเลวๆเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็จะให้หญ้าดีเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีก็จะให้หญ้าไม่ดีแต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี้เรามองไม่เห็นมันนอนหลับอย่างเงียบเชียบอยู่ใต้ดินจนกระทั่งมันอยากจะตื่นขึ้นกิ่งก้านของมันจะค่อยๆเหยียดตัวทะลุดินออกมาอย่างเหนียมอายออกแสวงหาแสงแดด ถ้ามันเป็นกิ่งก้านของต้นหัวไชเท้าหรือต้นกุหลาบเราก็ปล่อยให้มันงอกขึ้นตามใจชอบแต่ถ้ามันเป็นต้นไม้เลวๆเราก็จะถอนทิ้งทันทีเมื่อได้เห็นฉะนั้นบนดาวของเจ้าชายน้อยคงมีเมล็ดพันธุ์เลวๆเป็นแน่และคงเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นไทรนี่เองดินแดนบนดวงดาวนั้นคงจะถูกรุกรานด้วยเจ้าต้นไทรและถ้าขืนปล่อยไว้ก็จะกำจัดไม่ได้มันจะขึ้นรุงรังเต็มดวงดาวรากของมันจะชอนทรายลงไปในดินถ้าดาวดวงเล็กมากและถ้าต้นไทรมีมากมันก็จะระเบิดดาวได้ เรื่องนี้เป็นปัญหาทางระเบียบแบบแผนเจ้าชายน้อยกล่าวกับฉันภายหลังเมื่อเราแต่งตัวเสร็จในตอนเช้าเราต้องดูแลความสะอาดของดวงดาวของเราด้วยเราจำเป็นต้องกำจัดต้นไทรอย่างสม่ำเสมอโดยทันทีที่เราเห็นมันขึ้นแทรกอยู่ในกอกุหลาบซึ่งมันก็ดูคล้ายกันมากเมื่อตอนเป็นต้นอ่อนอยู่ออกเป็นงานน่าเบื่อหน่ายหน้าที่สามสิบเก้าอยู่หรอกแต่ก็ง่ายมากและแล้ววันหนึ่งเขาก็แนะนำฉันให้วาดรูปหนึ่งขึ้น เพื่อให้เด็กๆเห็นและจำได้แม่นยำเป็นคติสอนใจเพราะว่าถ้าหากเขาเดินทางเจ้าชายน้อยกล่าวรูปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เขาบางครั้งการผัดวันประกันพรุ่งงานของตนนั้นไม่เป็นการเสียหายแต่อย่างใดแต่ถ้าเป็นเรื่องเจ้าต้นไทรละก็เป็นเรื่องมหันตภัยทีเดียวฉันเคยเห็นดาวดวงหนึ่งซึ่งมีแต่คนขี้เกียจอาศัยอยู่เขาปล่อยปละละเลยต้นไม้สามต้นจากคำบอกเล่าของเจ้าชายน้อยฉันก็ได้วาดรูปดาวดวงนั้นอันที่จริงฉันไม่ชอบตั้งตนเป็นนักสอนศีลธรรมแต่อันตรายจากต้นไทรซึ่งน้อยคนจะรู้นั้นและการเสี่ยงหน้าที่สี่สิบต่ออันตรายนี้ของบุคคลที่หลงไปในโลกอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งจึงทำให้ฉันยอมลงทุนตั้งตนเป็นผู้สอนฉันกล่าวย้ำเด็กๆเอ๋ยจงพึงระวังต้นไทร ฉันได้พยายามวาดรูปขึ้นอย่างประณีตบรรจงทั้งนี้เพื่อเตือนเพื่อนๆของฉันถึงอันตรายที่เขาเฉียดเข้าไปใกล้นานมาแล้ว เช่นเดียวกับตัวฉันเองโดยไม่ทราบถึงอันตรายนั้นเลยบทเรียนที่ฉันให้นี้คงมีผลบ้างเป็นแน่คุณคงจะสงสัยและกระมังว่าทำไมไม่มีรูปอื่นในหนังสือเล่มนี้ที่ใหญ่โตเอาการเช่นรูปต้นไทรคำตอบนั้นแสนจะธรรมดาคือว่าฉันพยายามแล้วแต่ไร้ผลน่ะสิ ส่วนรูปนั้นฉันได้รับแรงบันดาลจากความรู้สึกว่าเป็นเรื่องรีบด่วน หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ต้นไทร